นี่คือห้องห้าสี่นะครับ ห้องห้าสี่ประตูสีเทาเข้ามาห้องนี้มีขนาด ประมาณสามเมตรคูณเจ็ดเมตรครับ ห้องพื้นที่จริงๆคือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตรนะครับเข้ามาก็จะมีเตียงขนาดห้าฟุต พร้อมที่นอนห้าฟุตนะครับ หนึ่งชุดแล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้า ชั้นวางทีวีแล้วก็ที่จะให้เพิ่มก็คือเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับเดี๋ยวเราดูโต๊ะเครื่องแป้งก็จะอยู่ เหมือนห้องข้างๆนะครับนี่นะครับแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ตัวนี้เปลี่ยนคอยคอยร้อนใหม่นะครับเป็นของ มิตซูตัวใหม่เงียบครับ ประหยัดไฟด้วย นะครับห้องน้ำสุขภัณฑ์ห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับ ห้องน้ำ ตัวห้องน้ำตรงนี้ซักล้างนะครับเรามาดูถ้าเป็น ลักษณะห้องนะครับก็ไม่กว้าง เอ่อไม่กว้างไม่แคบจนเกินไปคนเดียวหรือสองคนอยู่สบายครับ นะครับ ห้องอยู่ที่ราคา สองพัน กว่าบาทครับมีที่จอดรถยนต์ให้ฟรีหนึ่งคันครับแล้วก็มอไซค์หนึ่งคันมียามรักษาความปลอดภัยค่าไฟ เก็บตามการไฟฟ้าครับ นะครับ ค่าน้ำหน่วยละสิบหกบาทครับ นะครับ โอเคนะครับ สนใจติดต่อได้ครับศูนย์ แปด สามครับ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ครับ